เอาล่ะนักศึกษาอายาสกิมิฮง ห้อง เอส เอส ดี ลำดับไฟที่สาม เธอได้ก่อเหตุการณ์ทะเลาะวิวาท ชกต่อยกัน ทำร้ายศาสตราจารย์ และทำผิดกฎ ผิดกฎของรัฐบาลข้อที่สิบ โดยอายาสกิมิฮงได้ข้ามเส้นแดงในเขตของตึกรัฐบาล ซึ่งเป็นกฎต้องห้ามให้นักศึกษาและศาสตราจารย์ที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไป เธอมีอะไรจะแก้ต่างหรือเปล่า อายาสกิมิฮง
คือว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ เขาก็แค่พยายามจะช่วยผม
ไม่เป็นไรจัสติน กฎก็คือกฎ ฉันทำผิด ฉันก็ต้องยอมรับมัน แค่นายปลอดภัย ฉันก็ดีใจแล้ว ผอ.ครับ ผมได้ก่อเหตุความวุ่นวายก็จริง และทำลายร่างกายศาสตราจารย์คิวออน ด้วยเหตุการณ์เข้าใจผิด ต้องขอโทษด้วยครับ
อธิบดีขอแสดงความเสียใจด้วยนะมิฮง
ไม่นะ มิฮง ฉันช่วยอะไรไม่ได้เลย ทำไมกันนะ
คงต้องนำเธอออกจากมหาวิทยาลัยแห่งนี้ แล้วก็ไม่มีสิทธิ์ในการเข้าเรียนในระดับ เอ แอล ยู ได้อีกต่อไปนะ
เราทั้งสองใช้คำว่ารักยังไม่ระวังสายไป ข้างในคำว่าลึกซึ้งไม่เหลือร่องรอยความรักแท้จริงต่อไป ที่การเฝ้ารอความรักของเราก็แค่ต้องการได้รักต่อคงไม่ใช่ความรักยังยืนที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์
เราช่วยอะไรไม่ได้เลยสินะ
ฉันเสียใจด้วยนะ มิฮง
มิฮง
เอ๊ะ ว่าไง
ทำไมนายถึงทำแบบนั้น
ทำอะไรเหรอ ก็เปล่านะ
นายปกป้องฉัน
ก็นะ ช่วยไม่ได้แฮะ
ทำไมกันล่ะมิฮง ทั้งที่คนที่ควรถูกไล่ออกควรเป็นฉัน ไม่ใช่นาย แต่ทำไมนายถึงปกป้องฉันล่ะ ทำไมถึงเสนอหน้ารับผิดแทนฉันล่ะ ทั้งที่ก็รู้ว่าจะถูกไล่ออกแท้ๆ
ไม่เอาน่า อยากร้องเลยจัสติน ที่ฉันทำไปแบบนั้น ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม บางทีก็ไม่มีเหตุผล แค่อยากจะปกป้องนาย อยากปกป้อง ไม่ให้นายเป็นอะไร เหมือนที่นายปกป้องฉัน นายช่วยให้ฉันไม่กลัวอะไรเลย สิ่งเดียวที่ฉันกลัวในโลกใบนี้ คือเสียงที่มากับฝน ฉันไม่กลัวอะไรอีกเลย ไม่ว่าจะทำอะไร ทุกที่ที่มีจัสติน ฉันก็มีความสุขมากแล้ว ดังนั้นฉันจะไม่ลังเล ถ้าจะปกป้องนาย สิ่งเดียวที่ฉันกลัวในตอนนี้ คือการเห็นนายไม่มีความสุข ถ้านายถูกไล่ออกแล้วล่ะก็ นายก็จะไม่มีความสุข รอยยิ้มของนายน่ะ เป็นสีสันให้กับโลกใบนี้นะ
ไง อายาสกิมิฮง
แก มีอะไรถึงได้โทรมา
ฉันมีข้อเสนอมาให้แก
ทั้งที่พวกแกเป็นคนไล่ผมออกไปจากที่นั่นน่ะนะ
<laughs> ก็ถึงแบบนั้นไง ฉันเห็นบางอย่างในตัวนาย และฉันจำเป็นที่จะต้องให้นายกลับมาอีกครั้ง แต่ว่ากฎก็คือกฎ เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันมีทางเลือกให้นาย นายจงไปเข้าเรียนตามสถานที่ที่ฉันบอกซะ และช่วยน้องชายของฉันในการสืบหาข้อมูล ทำให้ฟูจินเรียนจบที่นั่น และฉันก็จะทำให้นายกลับมาเรียนในระดับออโรเลียสอีกครั้งได้ สนใจไหมล่ะ
ฮะ นี่นายทำได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ ถ้างั้น ตกลง ฉันจะรับข้อเสนอที่นายให้มาละกัน <laughs> รอก่อนนะ ฉันจะกลับไปหานายแน่นอน ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ผิดสัญญานะ
<laughs> แล้วเจอกันนะอายาสกิมิฮง เราจำเป็นต้องมีนายในสาขาซีโร่
Dream Stage เทอมสอง